บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนัง จตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกลาทโยพุทธาอัฏฐวีสติ นายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัฏฐะเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโล หะทะเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปิติภาคัสมิงโมโมคคัลลาโน จะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันท ลาหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุภาสิงวามะโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะภังกโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตต วาทะโก โสไมหังวัฒเนนิจจังปฏิฏฐาสิคุณากโล ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตานะลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสา ชะลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังบุรโตอาสิทักขิเนเมตตะสุตตกัง ทะชักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมละปริตตัญจะอาตานาติยสุตตกัง อากาเสชทนังอาสิเสสาปาการะสันทิตา ชินานาวละสังยุตตาสัตตปาการะสังลังกตา วาตปิตตาทะสัญชาตาพาหิรัตชตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชละมัจจมิวิหะรันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุสัพ สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลาโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจะลามิชินะปัญชเลติ บทที่สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสสะพินิมมิตะสาวุทันตัง สีเมขลังอุทิตะโคละสะ เสนะมารัง ทานะทิธัมมะวิธินา จิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ มาลาติเรกะมะภิยุชฌิตะสัพพะรัตติง โฆรัมปะนาละวะกะมักขะมะทัฏฐะยักขัง ขันตีสุทันตาวิธินา จิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นาฬาคิริง คะชะวะรัง อะติมัตตะภูตัง ทาวัคคิ ขิจักกะมะสะนีวะ สุทารุณันตัง เมตตัมพุเสกะวิธินา จิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ อุกขิตตะขัคคะมะติหัตถะสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิภิสังขะตะมะโน จิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ กัตตวานะกัฏฐะมุทะลังอิวะคัพภินียา จินจายะทุฏฐะวะจะนังชนะกายะมัชเช สันเตนะโสมะวิธินา จิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเม ชะยะมังคะลานิ สัจจังวิหายะสมะติงสัจจะ กะวาทะเกตุง วาทาภิโลปิติปิตะมะนังอติ ตะอันทะภูตัง ปัญญาปทีปะชะลิโต จิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นันโทปะนะ ปะนันทะภุชะคังวิภูตังมะหิทธิง ปุตเตนะเถระภุเชนะคะทาปะยันโต อิทธูปะเทสะ วิธินา จิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุชะเคนะสุทัฏฐะหัตถัง ธัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภะ กาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินา จิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิพุทธชย ชยมังคะละอัฏฐคาถาโย วาจโนทินะติเนสรเตเมตันตี หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัทถวานิโมกขัง สุขังอธิคะเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโนนาโถหิตายะสัพพะปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชลันโตโพธิยามูเลสักกะยานังนันทิวัฑฒโน เอวังตวังวิจโยโหติชยสุชยมังคะเล อะปาราชิตะปัลลังเกสีเสปทาปัทถวิโปคะเล อภิเสเกสัมภะ สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณังกายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวา ละภันตัตเถ ปะทักขิเน ภะวะตุสัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวะตา สัพพะพุทธา เวนะ สทาโสตถี ภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สทาโสตถี ภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สทาโสตถี ภะวันตุเต บทที่สิบสี่ ปิต ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิง ตาธัมมะทาเนนะ ภะวันเตปูชิตา โสตถิงกโรนเตนะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌา นะวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปะตีอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตา ภะวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภสา สังเสทชาตาอัทโวปตาปาติกา นิยานิกังธัมมะวะรัง ปะติจจะเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยัง ฐาตุจิรัง สะตัง ธัมโม ธัมมัทธราจะปุคคะลา สังโฆโหตุสมัคโข จะวัต วะ วะอัฏฐายะจะมหิตายะ จะ อัมเหรักขตุสัทธัมสัมธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิง วุฑฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเม อริยัปปะเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปาณิโนพุทธ สาสเน สัมมาอาลังปะเวชชันโตกาโลกาเลเทโวปวัสสตุ วุฑฒิ ภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตละชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่ สิบห้า เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. บทที่ สิบหก สุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sotu hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดมนต์สาธยาย ในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลที่ทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ